นะคะ
ปัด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  โอ้
มาบ้านไหนเนี่ยมาบ้านไหน
โอ้ เอาวิ่งวิ่งวิ่งทุกท่าน
ของบ้านใครอ่ะ ของใครอ่ะ
อ่ะไปดูไปดูไปดู
เราตามดู
นับไม่ถ้วนเลยว่ามากี่ชิ้นนะครับมันเยอะ มันเยอะมาก อ้าวนึกว่ามาคนเดียว
มาด้วย
โอ้ โอ้มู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 ตกใจเลย มูมูตกใจอะไรมาเยอะแยะ
ว่าตอนเย็นน่ะ
ใช่ไหมมูมู
อันนี้ของใครบ้างคะ
เบาๆลูกเบาๆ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 เขามาส่งของให้เห็นไหมเนี่ย โอ้กี่ชิ้นเนี่ย นับไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะฮะมันเยอะมากนะครับเฟอร์นิเจอร์เยอะมากๆนะฮะ
เตียงสองชุด
เตียงสองชุด
สองหลังแล้วก็โต๊ะแป้ง
เอาตั้งในห้อง
เตียงสองชุดตู้สองหลังโต๊ะแป้งหนึ่งตัวโอเคนะฮะ
ยังมีอีก
ยังมีอีกบ่ มีอีกรถ
ฮะอีก6 รถ6 ล้อ อีกหนึ่งรถ6 ล้อ
อีกหนึ่งรถหกล้อ
ของใครของใคร
ฮะของใคร
แม่บ่าวหอมบ่ โอ้แม่เจ้า
ของแม่บ้านบ่าวหอมนั่นเองนะครับ
ไม่ใน
ไม่ที่เยอะก็ดู
เดี๋ยว
บ้านยาว
เราไม่ต้องกลัวเลยว่าทำไมเขาถึงสร้างบ้านใหญ่ขนาดนี้ยาว
นะ นี่นะฮะ เพราะบ้านยาว เพราะบ้านยาวของก็เลยต้องเยอะนะครับ
บ้านยาวบ้านใหญ่
บ้านยาว10 กว่าเมตรนะฮะ
20 กว่าเมตรนะ
จริงเหรอ
ประมาณ20 กว่าเมตร
เพราะบ้านยาวมากนะฮะไหนจะห้องนอนไหนจะห้องรับแขกไหนจะห้องครัวไหนจะห้องน้ำของก็ต้องเยอะนะฮะธรรมดา
วัดไปยังว่ามันกี่
หนูก็รอลุ้นแม่หอมบอกว่าตอนเย็นหนูก็เลยคิดว่า
โหเยอะมากจริงๆนะครับ ยังมีอีกหนึ่งรถ6 ล้อนะครับ โอ้ เรียกว่าเยอะที่สุดแล้วนะฮะเท่าที่เคยเห็นมานะฮะ
ยังจะมาอีก
เดี๋ยวก็จะมาอีกหนึ่งรถ6 ล้อนะครับ
ใหญ่เลย
โอ้โหสุดยอด นี่ก็คือสิ่งที่ทำให้พวกเราตื่นเต้นนะฮะ รวมถึงก็ต้องแสดงความดีใจกับ พี่แม่บ้านบ่าวหอมนะฮะครอบครัวของบ่าวหอมสุริยันด้วยนะครับ
เยอะจริงๆนะคะโอ้จะไปวางตรงไหนเนี่ย สรุปแล้วไอ้ที่กว้างๆนั่นก็จะเหลือแคบๆเท่ากับเรา เราไม่ต้องน้อยใจนะ เพราะว่าไปไปมาๆมันก็แคบเท่ากันกับเราเลย
เพราะของเยอะเต็มบ้าน โอ้
แล้วอันที่ห่อนั้นคืออะไรอะพี่ ที่เอากระดาษห่อข้างในอ่ะ
เป็นตู้เป็นหัวเตียงค่ะ เตียงนอน
แล้ว6 ล้อจะตามมาเมื่อไหร่ครับ
หกล้อบ้านเสร็จ
อ๋อ
เสร็จก็มาเลย
อ๋อ
จากบ้านเสร็จ
6 ล้อนี่ต้องรอบ้านเสร็จก่อนเนาะนะครับ อันนี้คือทยอยมาก่อน
ที่แรกว่าสิเรามาหกล้อที่เดียวแล้วเราก็เลยว่าเอาเตียงไว้เพื่อนอนก่อนยันฝนตกหลายหมื่นนะ อันนี้มีเสือน้ำมันด้วยนี่มาปู
มีเสือน้ำมันมาปูก่อน
ปูก่อนนั่นเหรอใช่
เพราะว่าปูกระเบื้องยังไม่เสร็จเนาะ
เมนค่ะ
อ๋อนี่เขาต้องรีบเอาของ
ช่างสองคนก็เถียงกันทั้งวันน่ะ
เอาคนมานี่งานเข้าเลยเนาะ เอาต้องรีบเอาปูเสื่อน้ำมันแล้วก็เอาของลง งานนี้ต้องเร่งรีบนะฮะ
รีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อย
ฝนมาฝนมาฝนมา ต้องรีบลงก่อนนะคะเดี๋ยวฝนที่มาแล้วเด้อพี่น้อง แต่
ค่ะแม่
อันนี้มีอะไรบ้างคะพี่
เตียงนอนที่นอนแล้วก็ตู้เสื้อผ้าโต๊ะแป้งค่ะ
โอเค แล้วชุดที่จะมาหกล้อมีอะไรบ้าง
โซฟา
โซฟา
ครับ
โต๊ะบัญชีโต๊ะกินข้าว
ครับ
อ่างล้างตู้อ่างล้างจาน
อ๋อ
แล้วก็อะไรอีกเครื่องซักผ้าตู้เย็น
อ๋อ
เมามาทั้งร้านเลย
โอ้โหสุดยอด
แม่
ยินดี
หนูว่าจะทำเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแล้วหนูจะเอาเงินใครทีนี้
เออนั่นแหละแม่มาต่อยแม่มาต่อยที่เนี่ยเขามีเครื่องซักผ้าส่วนตัวแล้วนะ
ทีนี้หนูก็ไม่ได้ให้ใครหยอดแล้วสิ
ถูกต้อง
หนูว่าจะเอาเครื่องซักผ้ามาให้หยอดซะหน่อย
ผิดคาดเลยเนาะ
ไม่คิดแล้วแต่แม่หอมเอามาก่อนแล้วทีนี้
ไม่เสียใจมากเลยค่ะ เสียใจอย่างแรงเลย
เสียใจอย่าง
แล้วจะคิดตั้งตู้เสื้อผ้าหยอดจะตั้งตรงไหนคะ
ตู้
นู่นน่ะตั้งกระต๊อบเลย
นั่นใช่ไหม
จะต้องมีเครื่องซักผ้าอีก
มาลงตั้งดู
คือครบ
ตู้เย็น
โอ้ไม่มีแล้วทำไม
ครบเครื่องเรื่องบ้าน
หนูก็มีแล้วก็เลยว่าจะเอามา
200,000ไม่อยู่ครับ
อืม
เฉพาะเฟอร์นิเจอร์นะ200,000ไม่อยู่
มีแล้ว
เฉพาะโต๊ะกินข้าวก็20,000กว่าแล้ว
ใช่
เขาเผยราคามาแล้วครับ
เคยแล้วเหรอ
ใช่
เราเคยไปถามไง เคยไปถามตามร้านขายเฟอร์นิเจอร์แล้วเราซื้อ
ชุดใหญ่เป็นชุดใหญ่ทั้งนั้นเลย
สุดยอดนะมีดีใจด้วยนะดีใจกับแม่บ้านเบาหอมนะฮะ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
อ้าวโอ้โห
อลังการมากเลยนะเฟอร์นิเจอร์แบบนี้ครบพร้อมอยู่เลย
เป็นที่นอน6 ฟุตนะครับ
6 ฟุตใหญ่เลยนะฮะ
ที่นอนก็สองหลังนะครับ
สายไฟ
เพราะว่าเขามีลูกสาวเขาจะเอาลูกสาวเข้ามา
ของลูก
เนาะ
ของตัวเองแล้วก็ของลูกด้วยนะฮะ เวลาลูกมานะครับเดี๋ยวเราไปแอบดูในบ้านหน่อย เราไม่เคยดูข้างในบ้านเขาเลยนะครับ ขอแอบดูหน่อยนะครับไม่เคยดูในบ้านเลยนะครับ อ๋อนี่นะฮะในส่วนของห้องนอนนะครับคือกระเบื้องยังปูไม่เสร็จนะครับนี่นะฮะ
คุณก็ลุ้น
ว้าวลืมเห็นฝ้าเพดาน โอ้โห
ที่นอนชิ้นใหญ่
ฝ้าก็สีชมพูนี่นะฮะลายดอกไม้นะครับ
โอ้พูดไปแล้วเนาะเดินหาพูด ชิ้นแรกเข้าไปแล้ว
ไฟดับ
ไฟดับ
ไฟนอนซะแล้ว
ไฟดับ
ฝ้าสวยมากเลยพี่เสือ
ฝ้าสวยมากครับ
ขอบอกเลยนะคะชุดใหญ่ไฟกระพริบจริงๆ
โอ้โหเหม็นตะกะไร เอาใครเขาก็ได้ใครเขาก็ได้
ปูกระเบื้องไม่เสร็จเหรอ
กระเบื้องยังปูไม่เสร็จครับผมนะฮะ
ก็เลยรีบก่อนใช่ไหม นึกว่าจะหยุดปูกระเบื้อง
โน่นไงเจ้าของบ้านโน่นโน่นโน่นเจ้าของบ้านอยู่โน่นอยู่ในฝาผนังโน่นโน่น
ไหนอ่ะ
เจ้าของบ้า
ไหน
<laughs> อันนั้น
น
โน่นเหรอ
ลูกสาว
นั่นเหรอเจ้าของบ้านเหรอ
เขา
ลูกสาวนั่นแหละเจ้าของบ้าน
อ๋อ
โอ้พี่กัปตันซูมใหญ่เลยนะ ผมรู้นะว่าเจ้าคิดอะไรน่ะ
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะ
8 นาทีแล้วเหรอครับ
8 นาทีแล้ว
นี่นะฮะบรรยากาศล่าสุดในวันนี้นะครับผม ของซอยเศรษฐีนะฮะหมู่บ้านยูทูบเบอร์ฝั่งตรงข้ามบ้านลุงพลนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ให้การ สนับสนุนนะฮะโดยเฉพาะผู้ใหญ่ใจดีเนาะนะฮะที่ แบ่งปันนะฮะ สิ่งดีๆเหล่านี้นะฮะ มาให้ยูทูบเบอร์นะหลายๆคนหลายๆช่องก็ได้รับความเมตตาจากท่านนะครับผมรวมทั้งพี่เสือเองก็เคยได้ที่นอนนะฮะได้เตียงนอน1ชุดมาด้วยนะขอนะโอกาสนี้นะขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ขอให้ท่านจงแต่ ประสบแต่ความสิ่งเรียกว่าอะไรประสบแต่สิ่งที่ดีๆนะฮะความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะฮะเสือพาไปขอบคุณครับ